สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง BAM Story ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปอ่านไพ่ความรักรายเดือนนะคะ ซึ่งเป็นคลิปแรกเลยนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กลับมาอ่านคลิปรายเดือนกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะอ่านให้กับเพื่อนๆ ชาวกันย์นะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีความรักเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆการอ่านนะคะ จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพื่อนๆชาวกันย์คนไหนนะ ถ้าสิ่งไหนที่ฟังแล้วตรงใช่นะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เก็บเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ฟังแล้วนะคะ ไม่ตรงไม่ใช่นะคะ แล้วก็ฟังแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการอ่านให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์กันก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์นะคะ ดีมากเลยเป็นพลังงานของสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญเนี่ยดูตามรูปก็รู้เลยนะคะ เป็นภาพของความสุขสมบูรณ์นะ มีเหรียญลอยเต็มไปหมดเลย สิบเหรียญนะคะ คนในรูปนะคะ อ่า ไม่ใช่คนสียูนิคอร์นในรูปนะคะ เป็นตัวแทนนะ อ่า ใส่เสื้อผ้าที่หรูหรานะคะ อยู่ในปราสาทราชวังที่สวย มีตัวแทนของความเป็นพ่อแม่ครอบครัวลูกสัตว์เลี้ยงนะคะ ทำให้เห็นถึงความสมบูรณ์ถึงความสุขนะ เราว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆชาวกันเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนโสดก็มีความสุข คุณไม่ได้รู้สึกขาดอะไรนะคะ คุณอาจจะเต็มอิ่มกับ โมเมนต์ที่คุณได้เฉลิมฉลองได้อยู่ร่วมกับครอบครัว ได้มีความสุขกันเงินทองไม่ได้ ไม่ได้ขาดความรักก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีอะไรจะอธิบายเพิ่มนอกไป นอกเหนือไปจากที่เราบอกนะคะ มันเป็นไพ่ของความสุข สุขกาย แล้วก็มีพร้อมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ โอเค ก็เดี๋ยวอ่านประมาณนี้นะคะ เราไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กับเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์กันหน่อยนะ โอเค ไพ่ห้าใบของเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีไพ่ เก้าดาบนะคะ The Lovers คือไพ่คู่รักนะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant สังฆราชนะ เจ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ อย่างนี้นะ พอตอนแรกเนี่ย ไพ่เก้าดาบขึ้นมาเราค่อนข้างตกใจนะคะ เพิ่งบอกอยู่ดีๆเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยแฮปปี้มีความสุขมากนะคะ มีภาพของความเป็นครอบครัว พอมาเจอไพ่เก้าดาบไปนี่แบบตกใจเลยนะคะ เป็นไพ่ของความคิดมากวิตกกังวลนะคะแต่พอดูไพ่ประกอบอื่นๆนะคะ เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้คิดมากจริงๆนะ แต่ไม่ใช่การคิดมากในเชิงที่มันไม่ดีหรือไม่มีความสุขนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยคือการตัดสินใจ แบบชัดเจนนะ แบบมี direction นะคะ แบบเหมือนเอ้ยคิดได้คิดออกแล้วนะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะยังมี question หรือว่าคำถามบางอย่างที่คิดไม่ตกนะคะ และแล้วเพื่อนๆก็คิดได้ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ ก็คือว่า ไม่แน่นะคะ ตอนนี้คนโสดเนี่ยคุณอาจจะ เอ่อเหมือนมีคนที่ มี ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็อาจจะ ได้ใช้ เวลาร่วมกันอยู่ด้วยกันมาแบบ สักพักหนึ่ง ผูกพันกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออก็อาจจะเป็นไปได้ไหมที่จะอยากขยับความสัมพันธ์ขึ้นมา หรือทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ถูกต้องตามหลักประเพณี หรือถูกต้องตามหลัก สังคมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ การปรับเปลี่ยนจากการเป็นคู่รักก็มาเป็นคู่ชีวิต มองในเรื่องของอนาคตด้วยกัน อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยพอเรามองเห็นไพ่คู่รักขึ้นมา แล้วก็ไพ่ครอบครัวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องประมาณนี้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะก็ อาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่รบกวนจิตใจเพื่อนๆนะ มันเป็นเรื่องของอะไรที่เหมือนกับ เพื่อนๆอยากทำให้มันถูกต้องอะค่ะ อยากทำให้มันถูกต้อง อยากทำให้มันชัดเจน อยากเคลียร์ อยากทำให้ตัวเองรู้สึกแบบโล่งสบายใจอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะ แล้วก็นิดนึงนะคะ อาจจะหมายถึงว่าเพื่อนๆเองเนี่ยอยากที่จะ ลงมือลงแรงในการทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อสร้างให้เกิดความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรือว่าทำให้ครอบครัวเพื่อนๆเนี่ยไม่ยากลำบากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคนโสดนะคะ ชาวกันย์ <laughs> ต้องย้ำอีกทีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะ เดือนแห่งความรักนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง โอเคค่ะ มีความรู้สึกว่าไพ่ อีกห้าใบนะคะ อาจจะไม่ได้พูดถึง แนวโน้มสถานการณ์อย่างที่เราคิดนะคะ เราว่ามันอาจจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเพิ่มเติมมากกว่านะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราว่ามันมีความเป็นไปได้แหละที่เพื่อนๆคนโสดเนี่ย อาจจะเป็นเคสที่เพื่อนๆเองนะคะ เหมือนเพิ่งจะจบ ความสัมพันธ์กับกับใครบางคนมาเนาะแล้วก็เหมือนคุณเองเนี่ยอาจจะ มีความยังเศร้าโศกเสียใจยังเครียดยังคิดมากอยู่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ในบางเคสบางคนนะมันเป็นไปได้ที่เหมือนกับว่า คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะเพื่อนๆงงไหมคะคือมันมีทั้งเรื่องของการจบความเสียใจนะการมองเนี่ยถ้วยที่มันล้มแล้วก็ความคิดมากแล้วมันก็มีหลังจากนี้เป็นเรื่องของการเติมความสุขหรือมีคนคนนึงอยู่ดีๆเขาก็เอาถ้วยที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความเต็มไปด้วยอารมณ์มามอบให้กับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุข อาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เพื่อนๆผ่านความยากลำบากในเรื่องของความรักมาพอเพื่อนๆตัดสินใจว่าโอเคเราจะ ไม่ยึดติดกับเรื่องเก่าๆแล้วนะเราจะแบบเปิดใจแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งนะคะมีคนรักความรักดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆนะนะคะซึ่ง ความรักครั้งเนี้ย เรามีความรู้สึกว่า มัน มันเป็นความรักที่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลา อาจจะ ผ่านอุปสรรคปัญหาบางอย่างบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ ที่ ที่ถูกต้องอ่ะเออที่มันมันเป็นไปในทางที่สังคมยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ อาจจะเป็นประเด็นหรือเป็นเรื่องราวแบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าสมมุติเราจะอ่านเป็นเรื่องๆนะคะถ้าเรื่องความรักอย่างเดียวเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำจิตใจตัวเองให้ฟื้นคืนขึ้นมานะคะจากภาวะที่ถ้าเคยมีความเสียใจในความรักไม่ประสบความสำเร็จก็อยากที่จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหรือถ้าพูดในเรื่องงานเฉพาะอย่างเดียวนะคะก็จะหมายถึงว่าเพื่อนๆเองได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งสิ่งเนี้ยการเริ่มต้นในตอนแรกอาจจะยากลำบากสักนิดนึงอาจจะต้องทำอะไรหลายอย่างด้วยตัวเราเองคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรารู้สึกว่าการเป็นไพ่ Magician เนี่ยไพ่นักมายากลบ่งบอกว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะมันไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนนะ โอเคก็จะมีสตอรี่เรื่องราวมากมายนะคะในการเดินทางของเพื่อนๆชาวกันนะคะแล้วก็บอกอย่างหนึ่งนะคะว่าเพื่อนๆชาวกันเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ความคิดนะแล้วก็ค่อนข้างชอบอะไรที่มั่นคงชอบอะไรที่แบบเห็นภาพในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่เป็นในแบบที่คุณต้องการบางครั้งคุณอาจจะยังมีความกังวลกับมันจนกว่าจะรู้สึกว่ามันเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆชาวกันเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่นราศีหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ คุณเองอาจจะมองความสุขที่สำคัญในชีวิตคือความสุขในระยะยาว มองในเรื่องของความมั่นคงในในชีวิตครอบครัวนะคะถ้ามีชีวิตคู่ก็อยากมองไปถึงครอบครัวหรือถ้า เป็นโสดแล้วอยู่กับครอบครัวก็อยากทำให้ครอบครัวมั่นคงมีความสุขนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์ เดี๋ยวเรามีไพ่อีกสองสำรับนะคะซึ่งจะมาอ่านให้เพื่อนๆเป็นสำรับใหม่สำรับหนึ่งนะคะไพ่รูปหัวใจนะสำรับ Heart and Soul นะคะก็เป็นไพ่น่ารักน่ารักนะคะที่มี message ดีๆให้กำลังใจให้กับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนๆชาวกันย์ใบหนึ่งนะคะ โอเคได้แล้วนะคะเป็นไพ่สัญลักษณ์นี้นะแล้วก็ด้านหลังนะคะมีความหมายเดี๋ยวเราแปลให้เพื่อนๆฟังทีเดียวนะคะ โอเคเราว่าก็น่าจะคล้ายกับที่เราเกริ่นหรือว่าเราเล่าไปนะคะเพื่อนๆชาวกันย์เนี่ยมีความหวังนะสิบเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาทั้งหมดที่เราบอกนะคะเขาบอกว่าการมีความฝันในมีมุมมองหรือว่ามีความปรารถนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเหมือนกับเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง take action หรือทำมันด้วยนะการ มุ่งไปสู่ สิ่งที่เราปรารถนาอย่างน้อย เป็นทีละ step ในแต่ละวันเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะทำให้เหมือนทำจนกระทั่งมันกลายเป็น เป็นสิ่งหลักๆที่เราทำ action ประจำที่เราทำเนี่ยความฝันมันก็จะเกิดบิวหรือว่าถูกสร้างให้มันสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการความหมายก็คือว่าทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะอืมนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องเชื่อในมันนั่นเองก็ถ้าตอนนี้เพื่อนๆชาวกันย์มีเป้าหมายอะไรอย่างที่เราบอกใช่ไหมคะเป็นคนชอบวางแผนชอบตั้งเป้านะก็แค่ให้คุณ รู้สึกไปกับมันด้วยนะนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวทำทุกวันเลยนะคะเริ่มต้นทำแล้วก็ทำให้มันเป็นความเคยชินนะมองไปที่เป้าหมายนะคะแล้วก็ความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลอ๋อเป็น message ที่น่ารักนะคะให้กำลังใจจริงๆด้วยนะคะโอเคแล้วถ้าพูดเรื่องความรักล่ะนางฟ้านะคะ Romance Angel มีคำแนะนำเรื่องความรักอะไรให้บ้างนะคะมีไพ่ของความรู้สึกเต็มอิ่มอยู่ใบหนึ่งนะจะเกี่ยวข้องอะไรกับความรักที่จะเข้ามาไหมนะคะดูกัน ขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ Trust ค่ะ โอเคไพ่ trust เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะมันจะชอบขึ้นมาในกรณีที่บางคนนะรู้สึก fail รู้สึกเสียศรัทธาในความรักนะคะเขาบอกว่า บางครั้งที่คุณถามหาความศรัทธาหรือความหวังเนี่ยถ้าเจอไพ่ใบนี้แปลว่ามี คือบางคนเนี่ยไม่เชื่อในความรักอีกต่อไปแล้วนะคะไม่เชื่อว่ารักดีๆจะมีไม่เชื่อว่าจะมีความรักสำหรับเรานะคะแต่ถ้าเรามีความเชื่อมีมีความ ปรารถนามีความศรัทธาในเรื่องของความรักนะ มันก็จะเป็นจริงได้ ความหมายมันคือแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าถามถึงใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตแล้ว คิดว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เราพอที่จะ คาดหวังกับเขาได้ไหม เชื่อใจเขาได้หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ว่าโอเค คุณอาจจะ สามารถที่จะมีความ เชื่อมีความหวังกับรักครั้งนี้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเชื่อและคิดว่าเขาคือคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่ไม่ใช่เนี่ยต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เนาะ แต่เพียงแต่ว่าคุณ คุณต้องศรัทธาว่าความรักดีๆมันมีอยู่ แล้วมันต้องมีสำหรับคุณแน่นอนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ การอ่านให้กับเพื่อนๆชาวกันย์คนโสดนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ก็เต็มไปด้วยความ เป้าหมายแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ เหมือนกับ ความหวังของเพื่อนๆชาวกันย์เลยนะ ไปต่อกันที่การอ่านให้กับเพื่อนๆชาวกันย์คนที่มีความรักกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เข้าสู่การอ่านนะคะ เรื่องราวให้กับเพื่อนๆชาวกันย์นะ คนที่มีความรักกันบ้างนะคะ ในที่นี้อาจจะทั้งมีคู่ มีคู่ครอง หรือมีคนที่รักที่คิดถึงนะคะ ก็ให้คิดถึงคนคนนั้นไว้นะคะ ก็จะได้ เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ พลังงานเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เป็นราชาถือถ้วยนะ เรามีความรู้สึกว่า ในการอ่านตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เพื่อนๆชาวกันย์อาจจะประสบพบเจอกับปัญหาของความผิดหวังบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ใช่ความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะ การรู้สึกสูญเสียในบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณเองต้องพยายามที่จะกลับตัวขึ้นมาให้ได้ แล้วก็โฟกัสเป้าหมายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ราชาถือถ้วยก็เลยขึ้นมาในแง่ว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะควบคุมอารมณ์นะคะ ถ้วยเนี่ยคือไพ่ของธาตุน้ำที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เต็มไปด้วยความขึ้นขึ้นลงลงในบางทีนะคะ แต่เขาเป็นราชาคนคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะ control สิ่งนี้ได้นะคะ ต่อให้เขาอยู่บน บัลลังก์ที่อยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่มันปั่นปั่นป่วนได้ง่ายๆ แต่ด้วยความที่เป็นคิงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ หรือพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเค เป็นแค่พลังงานหลักเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะคะ มาที่ตัวเพื่อนๆชาวกันย์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเพื่อนๆคิดอะไรอยู่นะคะ เพื่อนๆชาวกันย์คิดอะไรอยู่คะ โอเค เราว่าเพื่อนๆเครียดนะคะ เป็นช่วงของความเครียดจริงๆ ไพ่เก้าดาบขึ้นมาอีกแล้วนะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยนะคะ คุณยังปล่อยวางเรื่องของความคิด ไม่ได้นะคะ และไพ่ใบเดิมใบเดียวกันเลย นี่ค่ะ ราชาถือถ้วย เนี่ยค่ะ ไพ่พลังงานหลักๆ โอ้เพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราเรียงไพ่ใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่านให้เพื่อนๆฟังดีกว่านะ โอเค ไพ่นะคะ เราว่าตอนนี้เพื่อนๆชาวกันเนี่ยไปเจออะไรมาแน่เลยนะคะ เป็นเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การต่อสู้มากับใครบางคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไหม หรือว่าใครก็ตามที่มีผลกับความรู้สึกของคุณนะคะ มันมีทั้งเรื่องการเห็นไม่ตรงกันเนาะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็มันไม่ได้แค่พูดคุยเพื่อหาข้อสรุป มันเป็นการเหมือนทะเลาะเนาะ มันมีไพ่ห้าดาบค่ะ มันเป็นการแบบ ตีกันทะเลาะกัน <laughs> อาจจะดูคำไม่ค่อยน่ารัก เป็นการเหมือนกับว่าหาว่าจะต้องมีใครแพ้ใครชนะอะไรกันไปข้างนึงอะค่ะ แล้วมันมีผลทำให้คุณเองอะเหมือนต้องออกมาจากตรงจุดนั้นน่ะ คือคุณน่าจะรู้สึกไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะทน ไม่อยากจะอยู่แล้วก็ได้นะคะ ไพ่ห้าอ่าขอโทษค่ะ ราชาถือถ้วยเนี่ยต้องการออกมาบอกว่าเพื่อนๆทำใจแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองมากนะ พยายามมากที่จะแบบ ทำให้เรื่องนี้มันแบบ ไม่รบกวนจิตใจคุณนะ พยายามที่จะ control พยายามที่จะ balance ความรู้สึกตัวเองอะ อ๋อเพื่อนๆเก่งมากเหมือนกันนะคะ ในภาวะที่ตัวคุณเองเนี่ยในหัวเนี่ยมีเรื่องแบบ วิ่งไปวิ่งมาวนเวียนเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ยังพยายาม balance ความรู้สึกของคุณอยู่อะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะ ก็ไม่แน่นะ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเอ่อรู้สึกมีอะไรที่ไม่เห็นไม่ลงรอยกันกับกับคนรักก็ได้นะคะ เลยพยายามแบบควบคุมอารมณ์นิดนึง อาจจะหลบไปพักคนเดียวเงียบๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ โอเคค่ะ ของฝั่งเขานะคะมีไพ่คนโสดขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ เป็นไพ่ The Hermit อาจจะหมายถึงคนที่สันโดษที่แบบว่าอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ เป็นภาวะที่เป็นไปได้ว่า คุณกับเขาอาจจะ มีระยะห่างกันหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นอะไรที่ มีเรื่องที่จุกจิกกวนใจอะ The Moon เป็นสิ่งที่พูดถึงความเคลือบแคลงสงสัยกังวลใจไม่สบายใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคือ เรามีความรู้สึกว่าไม่แน่นะเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะออกห่างจากเขาแล้วตัวเขาเองอะอยาก อยากคือถ้าไม่เป็นความปรารถนาเขาว่ามันมีทั้งไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็สามถ้วยเหมือนคนคนนี้ต้องการความโรแมนติกต้องการความรักต้องการ การมีการเซอร์ไพรส์หรือว่ามีจินตนาการแล้วก็ต้องการความสุขกันอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันการสังสรรค์การสนุกสนานเฮฮาเป็นไปได้ว่า ตัวเขาหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะขาดสิ่งเหล่านี้ไปเนาะใครคนหนึ่งแบบไปอยู่ในจุดที่เงียบๆอยู่คนเดียวเงี้ยก็อยากจะมีโมเมนต์ของการแบบ เอ่อ เข้ามาพูดคุยกันหรือว่า กลับมาเป็นคนคนเดิมที่เคยสนุกสนานร่าเริงอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดำเนินไปต่อเจ็ดเหรียญมันเหมือนเป็นการ ทำอะไรบางอย่างแล้วก็เหมือนพยายามที่จะทำการทุ่มเทหรือการทำงานหนักเพื่อหวังผลของความสำเร็จอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะก็อาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะห่างไป ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าไม่ค่อยได้เจอเลยหายไปเงียบไปอยากจะคุยอยากจะพูดคุยอยากจะ ใช้เวลาด้วยกันเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นได้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะไปเจอเรื่องราวในชีวิตมาแล้วรู้สึกว่าอยากแบบ ยังยังปรับอารมณ์ไม่ได้ยังยังขอพื้นที่ส่วนตัวไปปรับสมดุลตัวเองก่อนแล้วจะกลับมาเป็นคนที่แบบ ที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะบางคนเก้าดาบเนี่ยถ้ามันขึ้นมาซ้ำๆหลายๆทีอาจจะพูดถึงความเครียดสะสมนะคะความเครียดที่ถึงขั้นว่าคุณอาจจะไม่ใช่แค่คิดมากเฉยๆนะอาจจะมีความแบบว่า หยุดคิดไม่ได้อะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มสถานการณ์ในเดือน กุมภานิดนึงนะคะ เพื่อนๆระวังนิดนึงนะจากเก้าดาบเนี่ยมัน develop เป็นสิบดาบมาแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะหนักขึ้น อาจจะมีความรู้สึกที่มันแย่ขึ้นอะไรแบบนี้ถ้ายังยังไม่สามารถปรับความรู้สึกตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือกับเรื่องราวรอบข้างนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีไพ่แบบ สิบดาบสิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันดูล้าไปหมดเลยอะล้าทั้งใจล้าทั้งกายเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งใจอย่างเงี้ยค่ะระวังให้ดีๆนะคะเราว่า ไพ่ Empress กับสี่ถ้วยเนี่ยเราขออ่านเป็นในเชิงว่า เราอยากให้คุณให้ความสำคัญกับตัวเองอะรักตัวเองโอบกอดตัวเองตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่ ทิ้งเรื่องราวทุกอย่างนะคะหยุดพักเบรกเงียบๆยังไม่ต้องรับอะไรเข้ามานะแล้วก็เหมือนกับว่า ดูแลตัวเองให้ดีก่อนเอ่อแคร์ความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะหรือว่าคนที่คุณรักนะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าสามเหรียญสามถ้วยเนี่ยเราไม่อยากอ่านให้มันเป็นเรื่องราวแบบ ที่มันไม่ดีค่ะมันน่าจะหมายถึงเขาอาจจะอยาก support ให้คุณอะ enjoy ความสนุกสนานเนอะลองไปอย่าอยู่คนเดียวมากลองไปเจอคนอื่นอยู่กับเพื่อนไหมมีปาร์ตี้มีอะไรสังสรรค์กับคนอื่นพูดคุยกับคนอื่นบ้างมันจะได้รู้สึกดีขึ้นน่ะเราอ่านเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะก็ถ้าเพื่อนๆชาวกันย์คนไหนนะคะที่ประสบปัญหาตอนนี้คิดมากในเรื่องบางอย่างวิตกกังวลนะคะทั้งคนโสดคนมีคู่นะก็แนะนำนะคะให้พยายามมองทุกอย่างในแง่ดีเข้าไว้ พูดคุยระบายกับคนใกล้ชิดนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปโฟกัสที่ความทุกข์หรือว่าปัญหาให้โฟกัสที่ความสุข ข้างหน้านะคะเหมือนที่ไพ่แนะนำนะแล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างหรือกับคนรักจะมีปัญหาอะไรยังไงก็ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูนะคะไพ่ ให้กำลังใจไพ่ Heart Shape นะคะรูปหัวใจ Heart and Soul นะว่าเขาจะมีคำแบบว่า อะไรที่แบบอยากจะ support เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนๆชาวกันย์ใบหนึ่งนะ โอเค เพื่อนๆได้ไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อเรามาลุ้นดูกันนะคะว่า message คืออะไรนะ โอ้ค่อนข้างยาวทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราอธิบายให้เพื่อนๆฟังทีเดียวนะคะ โอเคจริงๆความหมายนะคะมันค่อนข้างดีฟแล้วก็ซับซ้อนลึกซึ้งนะคะแต่ถ้าเราจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอ่ะ หมายถึงว่าความรักเป็นเป็นที่มาของทุกสิ่งเป็นสิ่งที่เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเป็นสิ่งที่เป็นจริงที่สุดนะคะไม่ว่าวันหนึ่งเพื่อนๆจะสูญเสียอะไรในชีวิตไปนะคะแต่ความรักจะยังอยู่นะแล้วก็ตลอดไปในหัวใจของเพื่อนๆนะคะความรักเป็นสิ่งที่ไม่ตัดสินใครนะคะแล้วก็มันความรักเป็นสิ่งที่มันไม่มีเงื่อนไข เป็น เป็นเรื่องจริงที่สุดนะคะเป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริงที่สุดนะเขาบอกว่าอยากให้เพื่อนๆนะหาที่ที่เป็นที่รักของเพื่อนๆนะแล้วที่ที่คุณจะสามารถที่จะเหมือนได้ยินเสียง เพลงก้องในตัวในจิตใจในจิตวิญญาณของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณจะ ได้รับการนำทาง คือความหมายคือเหมือนกับเราเรามีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆหมดศรัทธาในเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตอะค่ะ อย่างน้อยให้เพื่อนๆเชื่อในพลังแห่งรักหรือความรักนะคะ ในที่นี้เนี่ยที่เราบอกเพื่อนๆจำได้ไหมคะ Empress Empress เป็นตัวแทนของความอ่อนโยน การดูแลปกป้อง ความเป็นเพศแม่นะ เอ่อ เหมือนการโอบกอด การโอบอุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงไหนที่มันไม่มีความสุขหรือ part อื่นในชีวิตมันไม่ดีอะให้มองความรักนะคะว่า ความทุกข์หรือเรื่องราวทุกอย่างมันมาแล้วมันก็จะหายไป แต่สิ่งที่จะคงอยู่กับเพื่อนๆก็คือความรักในที่นี้อาจจะเป็นความรักที่คุณได้มาจากครอบครัว ได้มาจากคนรัก หรือได้มาจากการรักตัวเองก็ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เป็นจริงที่สุดแล้วก็จะอยู่ยั่งยืนนะคะ มันจะอยู่ในหัวใจของทุกคนนะ เขาแค่อยากให้คุณนะหาจุดที่เหมือนกับ เป็น จุดที่คุณจะสามารถวางหัวใจของความรู้สึกของคุณเอาไว้ได้ นะคะ มันก็ลึกซึ้งนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวดู Romance Angel กันหน่อยดีกว่านะ อู้ไวมากเลยนะคะ Make the effort นะคะ โอเค Great love is worth taking the steps you're guided to take นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เราว่าเขาแค่ต้องการให้คุณแบบ โฟกัสกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ใครก็ตามที่อยากได้ความรักที่ดีๆเนี่ย คุณเองก็ควรที่จะต้องให้เวลากับมันนะ ให้ความใส่ใจกับมันนะคะ แล้วก็ทำตามเสียงเรียกร้องในใจนะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลัง seeking หรือว่ามองหา direction หรือว่าคำแนะนำหรือว่าทางออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าก็ให้คุณทำตาม step ที่ คุณจะได้รับการไกด์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆทำมันไป ในที่นี้เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ก็อย่างที่เราบอกนะคะ ลองทำตามคำแนะนำของไพ่นะ ให้คุณ โฟกัสในสิ่งดีๆนะคะ ไปอยู่ในจุดที่คุณมีความสุข อยู่กับคนที่คุณรู้สึกมีความสุข ถ้าในเรื่องของงานนะคะ ก็ให้ค่อยๆจำได้ไหมคะ ไพ่ Heart and Soul นะคะ พูดถึงสำหรับคนโสดที่โฟกัสในเรื่องชีวิตนะคะ ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ แต่แค่ต้องเริ่มลงมือทำแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆ จนมันเป็นความเคยชินเนี่ย เป็นความหมายเดียวกับ make the effort นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวกันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบไหมนะคะ แต่เราว่าปีใหม่ศักราชใหม่เนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นในเวที่เพื่อนๆไม่ได้ อยากยอมรับมันนะคะ หรือไม่ได้เป็นในแบบที่เพื่อนๆตั้งความหวังไว้ แล้วมันค่อนข้างยากสำหรับเพื่อนๆชาวกันนะคะ ทำใจยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณมองหาสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวความสุขที่คุณมีมันอยู่แล้วนะคะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ตัดมันออกนะ อะไรที่ไม่สมหวังปล่อยมันไปให้ง่ายๆนะคะ แล้วก็มองหาความสุขดีกว่านะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณมีและมีมาตลอด เพื่อนๆชาวกันเป็นคนที่โชคดีในเรื่องความรักนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีดูแลคนอื่นเป็นอย่างดี คุณได้รับความรักจากคนรอบข้างเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่เขาไม่ดีกับเรานะคะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจเขา ใส่ใจ แคร์เฉพาะความรักดีๆ แล้วก็คนที่รักเรานะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาชมใหม่กดติดตาม subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ ใครยังไม่กดกดหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ